ลุงแหล่ได้ปลา กับสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพอกันแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาพี่น้อง มาเบิ่งปลาบัดนี้หาลุงแหล่ไล่ปลามา มีปลาอีหยังแน่ โอ้ย คือเบาทางไปตัก เอาหน้าหน้าตักนะ ใส่ เทบันหันบ่ได้บ่
อืม
เอามาโชว์ดูเลยปลานะ
นั่นน่ะ
มีแต่ปลาเข่ง
อ่า
โอ้ยปลาเคยโตคือหมานแท้เคยโตไปเอามาใส่เนี่ย
<laughs> เคยโตได้เคยแหละ
เอามาได้ใส่
มันลงมันลงตอดลงดี
อืมคนมีตอนมิลี่
แตนตอดอีกนี่ นี่แตนตอดอีก
เคยโตมีตอนมิลี่
หลายลี่กูพี่
ลี่ลุงแหล่เบิ้งเบิ้ง
คนงามไปแตนก็ตอด
เคยโตย่าง ย่างลำหลังกัน
ลี่ตัวนี้ลี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้แหละ
<laughs> ลี่ตัวนี้หมอปลาน่ะ
เออ นี่ดีนี่
ปลาคือได้หลายแท้ มีแต่ปลาเค็งน้อยเอาซ้ำดำไปพ่อใหญ่ มีแต่ปลาเค็งน้อยอ่ะนะเพิ่นค้างปลาเนื้อน่ะนะ
ใส่อีก
ใส่ไหน่ะ เอามันคือเงี่ยงละเสงแล้วนั่น
พูดมันตายอยู่โหลดพูดเห็นบอก
อยู่ไหเด้อ
ใส่อีกนะ
ปลายังอันนั้นนะ ของวันหน้ามาแห้งเนาะ
ตาย
โอ
ป้ลาเขาก็ลงมาไง
ย อ่าตัวนี้หันตาย อันนี้นะ ปลาเค็งมาได้ใส่กระโดดแท้แหละจะมีแต่ปลาเค็งน้อย มึงแน่พี่น้อง
มันตายหลาย
เฮ็ดปลาแดกเด้อให้ก็แรงเฮ็ดปลาแดก
แม่มันตายหลายบ่
แม่นหั่นแหละเฮ้ย ปลาแดกปลาเค็งกับนัวได้มาล่างมาเยนวลเราเฮ็ดนะปลาขอนเขาเอาในหน้านะ
อะไรมาแรงนะเขาจะไปสู้นะ
พี่นามาในแม่สบายดีพี่น้องในกว่าชุมเจ้าก็ได้
ยามนี้เลย โอ้ผู้เดียวผีหลอกผู้เดียวผีหลอกได้
พี่น้องอยากเบิ่งนี่
โอ้
เคยโต
บัดถ้าไปสู้ปฏิว่าโอ้ยมื้อหน้ามาสู้กูอีกเด้อ
เออตรงนี้นะไปสู้กูกูจะให้ไปสู้นะ
ใช้ปลาคอใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่กันแล้ววะอืม
ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งไง
ปลาเค็งใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันได้หลายหลี
ปลาคอใหญ่อยู่พี่
ลงหลีลงอันลงหลีลุงแหล่เบิ่งพ้นตกโอ้ยไทก้า พ้นตกอ่ะ
เต้นมาใส่จน
ปลารสก็มีปลาหลาดก็มี
อืม เอาพ้นหยิบลูก
พอดีเสียบเบ็ด
ใส่หมวก
เลือกไว้เด้อ
เดี๋ยวนั่นน่ะผู้ผู้ปลาน่ะ
แขนน้ำ เพื่อน้ำหยัง
มึงเลย เอาแขนก็พอได้กินนั่นแหละ เลือกออกตัวมันใหญ่ฮะ
โอ้ยมากันเลย
ปลาเค็งให้ปลาแหลงเฮ็ดปลาแดกเด้อลุงแหละ
อุ้ย
แซ่บเด้อ มาล่างอีแม่วางมันเราเฮ็ดปลาแดก
ลกเมื่อห้องโอ้เออจะเกี่ยวยังดิ
สมปะแป๊ะบ่ได้บ่ปะเข็ง
บ่เลวมันก็เฮ็ดกินติล่ะ
มาจะว่าหักเนาะ
เออลองเบิ่งค่ะมันก็สมปลาแปะปลาเค็ง
มันเป็นหยังซะ
<laughs> บอกเลย โอ้ยมานี่
เป็นสมปะแป๊ะ
ตะวันใหม่นี่เป็นเป็นยังมานี่
เชะ เบิ้ง
ได้อะไร
ง่ายมาโลด
เฮ้ยแบบปลาข้อนะมันเลือกไปต้มนะไหม
ดีดี
เลือกกันนะไหม
ปลาข้อกับสังโคยบักนาเบียนี่
โอ้ ตัวใหญ่ก็มี
ผู้ที่แซ่บแล้วนี่ฮะต้มสักขะแยง
ตัวผักขะแยงตัวใหญ่
ก็ร้อย
เช้าขึ้นมาดูเลย
ก็มีสู
เลยเช้าขึ้นมาดูค่ะให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ปลาสะออนนี่
อีกแล้วแรงคน
เช้าดูลง
ปลาเข็งที่เช้าเลยนะ
ไปโต น่ะอะไรพี่น้องเบิ่งเบิ่งเลย น่ะ เห็ดปลาแดกมันตายนะ
เฮ็ดสมปะแปะ
เอา
ลุงแหล่
ไว้ต้มเด้อสูปั่นกันนี่เอาเอาได้ไหมไปเลย
เกลือเผ็ดปลาแดก อ้าวไปเอาแม่ เอาแม่โตโต
ไม่
ลุงแหล่เอาปลาให้ต้มปลาคอใหญ่
เออเอาไปต้มสูนะ
มันยากมันยากเนี่ยมันแรงเขาจะไปสู้
อืม
โอ้ยปลาตัวนี้เนาะตัวเลินใต้ตัวเลิน
ยามยามดี
สำของไผ่วะตัวนี้สำของไผ่วะ
เนื้ออยู่ สำของตัวเองอะไรเออ
สำของไผ่วะตัวนี้
เออของกูนี่น้อยหนึ่ง
เออ เออสำของลุงแหล่ปลาคอนะ
อ๋อปันกันไปต้มนี่สูนี่
นี่ลุงแหล่เราได้ปลาลงตอนในนาเรานี่นี่นี่
เอาพอ
ตัวมันหน่อยเพิ่นเห็ดปลาเหยื่อปลาเค็ง
ปันกัน กูไปต้มเลยนะ
เจ๊ก็มีสมอย
น้อยนะ
ได้พอนี่
มันละบาด
ตะขอก็ได้นี่ เอาไปต้มสมน้ำแมลงนี่
ลุงแหล่
เอาเห็นได้ไหม
เอาปลามาให้ขอบมุกขอบใจเด้อเบิ้งส้มหนาลุงนี่
เลือกได้ปลา
เออ
นี่
ไม่โอ้ย
อ่านี่เอฟซีว่าโอ้ลุงแหล่คือใจดีแท้วะ
นี่
เอาปลามาให้ลูกให้หลานให้ให้น้องให้นุ่ง
โอ้ยแมลงมันลงที่แท้เนาะ เอาไป ปล่อยได้ไหมนี่นะชูปล่อยจะบ่นี่นะเดี๋ยวเทลงเอาไปเทนะแม่นี่ไปเทลงเทลงเลยเมื่อไรกูจะเอาไม้ดอกกูนะ
จะไปเททำกันเลย แรกแล้วใหม่ก็ได้
เออกูกูจะไม่ดอกกูนะเอาไว้เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วกูใส่กูมาสู้สู้แล้วมาเอานั่นนี่แหละ
อยู่วางไหนลีนะไอ้แหละ
เอือปลาแดก
ไอ้แหละ อยู่วางไหนลีนะเขาจะไปสู้
เพราะว่าตัวมันตายสิเห็นยังไงไม่เตือปลาแดกเขาแหละอะไรเอ้ย
โอ้ เออไปแล้วมึงเลือกออกเด้อมึงเทลงนะ
เออ
ตัวมันตายนะพอมันสิตายใส่
พอไปเลือกออกมาแล้ว
ทั้งไฟนี่
กัน
ทั้งกูไปจักตัวนี่เออทั้งกูตัวนี้
ใส่ปลาแดกเอ็ดปลาแดก
นี่ทางเขา ทางเข้าตัว
เลือกกันแม่ปลาเข็งนะ
เอาเมื่อบี้ต้มเพื่อนน้ำ
อันแม่ปลาเข็งนะเอาอยู่บ่
ใส่
ว่าเลือกอยู่เดียวนี่
บ่เอาไปทอดกินเด้
อืมเอาไว้
อันนี้ให้ชูนี่นะ
ปลาดุกเลยเนี่ย
ปลาคอ
นี่
เออปลาดุกกับปลาไว้กู
ปลาดุกว่าให้ลุงแหล่
เดี๋ยวเพชรบ่
อืม
แม่นใช่ปะ
ลุงแหล่ได้ปลาลงตอดลงหลีเพิ่นพี่น้องเอ
เลือกเอาตัวปลาน้อยนะ เลือกเอาตัวไปใส่ปลาแดกได้เนี่ย
้ยตัวมันตายนะก็เฮ็ดปลาแดกเด้อลุงแหล่
เอาชัวตัวนี้เอานี่
บ่
นี่ บ่นี่ไว้ไปทอดนี่เอานี่เลือกเอานี่ ตัวนี้นะเออ
เจ้าสิบ่
เอือปลาแดก
บ่เมื่อให้
โอ้ยของกูกัน
แล้วเมื่อนั่นน่ะ
หลายแล้วบ่โลดตัวนั้นนี่พอทำนี่นี่
ฮะ เอาโลดแล้วว่ะ
มันเท่าเลือกเอาตัวเป็นมาหิวไประบาดเลย
เอือปลาแดก
พอแล้ว ใส่หมูแดงนี่
สิเมื่อไร
เออ
ลุงแหล่สิเมื่อไร
มาส่งเราแล้วเดี๋ยวเราคล้อง
ด้วยมุกอันนี้
น่ะฉันเลยเออเอาไปมก ตัวนั้นต้มตัวนั้นเออ มึงมีของดีมึงไปสู้กู นี่พวกนี้ประคอนะไว้ต้มนี่นะปั้นกันเด้อพวกในบ้านครับในนาน่ะ
เออ
หรือไม่ครับปักน้าเบียร์ เนาะกะกะเออให้กูเตะมึงเด้
เห็ดปลาแดกเห็ดปลาแหลกเห็ดปลาแดกตัวมันตายนั่น
อ่าคนละเป็กกับเมื่อ
เนี่ย
มาเฮ้ยเบิ่ง
เวลาอลีพี่น้องปลาลงหลีไทยกาบแข่งฝนละ โอ้
เพื่อว่าป่าเนาะ
โห
ยังบ่ได้ว่าฮะ
คือเอามันแข่งคนแนวนั้นน่ะ
ฮะ
เอาเพราะมันอันไปถ่าย
มึง
อืมใส่กะถ่าย
เออมีบอกเออไปหน้ากู
เอออยู่ใช่แหละ
ว่ากันดิบ่จักหน้ากูอีกเลย
จ้า
เออมึงเออบักไม้เนาะไปหันเนาะ
อ่ะเฮ้ยอุ้มนกนะขอปวดแขนเลย เอามันไปผูกคอห่ม
อ๋อคือ ป้าบักเล่เห็ด
คนละเป๊กเอาอ่ะ
ป้าเบิดหมดแล้ว
ถ่ายก่อนพอทอดแปดนาที
เบิดเลยได้สู
ฮะ
มันเหม็นบ่ปีก
บักเล่บักเล่เห็ด มันบ่เห็ดเป็กดอก
มัน
บ่เลือกออกเลยนี่เด้อ
มันส่งกันแก้วเป่ามาเนี่ยมันเหม็นบ่ปีก
ไปเลือกเอานะไหมปลา
มัน
เลือก
นั่น
อึกบ่
ออกตัวมันตาย
บอกแล้วเลยเอา
ใช้ปลา
หลายหนึ่ง
ขู่ข่อยได้
นี่นี่นะพ่อ
ฮะ
ตัวมันตายเลือกออกรถนี่
เออมันตายแล้วมันจะเอา
เลือกใช้มันบ่ได้มีหมูมัน ตัวมันตายบ่ได้มีหมู
เรื่อง
ไม่ยัง
เมื่อ
ปลา
หมอประคอเลือกต้มเลือกเอาได้ไหมแบกได้ไหมสิเอาขู่เมื่อไหร่
เอาเทือนจิโต้หาเพิ่น ไปพ่อเพิ่นพอดีบ่โตน่ะ ไป
ไปไว้เทิงทงแยงกับเอาไปของ
น้ำช่วย น้ำช่วยบ่เด่น
ตัวนี้คนที่ไปใส่จังน้อยนี่
เออ
เดี๋ยวคอยชิมเขาเบื้องสูงแหวกคอยเอามาใส่เลย
อืม ถูกคนเอาปลามาปั่น
แบ่งกันนี่พวกในบ้านครับได้นั่นน่ะนี่
อืม
หลายเติบเลยอย่าต้มนี่นะ วันนี้โตบักใหญ่ นะคะ
ไป เราไปไหว้ก่อน ไปต้มก่อนลุงเคยโตเพิ่นจะเอาอันนี้มือ
มาเอามาดิ
นี่แหละเขาอยากกินปิ้งปลาเค็ง
แล้วเอาเราในถังน่ะ
มันโตบ่ใหญ่ เขาสิไปปิ้งใส่ปลานะเฮา ปลาเค็ง มันหักโตบ่ใหญ่เนาะไอ้แหละ
เก่ง
มันหักโตบ่ใหญ่เนาะ สะพอดีปิ้ง
ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาเบื้องมันเกือบเต้นทุกแย่ง
ปลาเข็งปลาดุก บ่แม่นว่าปลาดุกปลาคอนี่เป็นปลาลูกคอกอยู่เนาะ
เขาสิปิ้งใส่ไม่หีบ ปิ้งใส่ไม่หีบกินนี่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย
เอ้าทุ่งแย่งใหญ่เลยชู
เฮ็ดเฮ็ดสมบัติ
อยู่ใส่
นี่บ่
ใส่
อะไร
เดี๋ยวเข้าเมื่อถาปลาก่อน
เฮ็ดสมบัติแปะเด้อ ปลา
นี่
เฮ็ดสม
เข็งน่ะ
นี่นี่ปีก
สมประจำเด้อ
เฮ็ดสมปลาแป้นกินเด้อกับเมียมึงเลย
เออ
เออไปแล้วถามมาดีแล้วเมื่อกูจะมาใส่แค่กันกับชูนี่
มึงได้แต่ตอนมือไข่
อืม
มันเหนื่อยเลยเนาะมาใส่แค่กันเบ็ด
ไผสิได้หลายกว่ากันบ่
เบ็ดคนละเบ็ดนะเออ
เพิ่นสิไปเสียเบสพี่น้อง
เฮ้ย
กูแข้งรถ
มันเกี่ยวกับเบ็ดนะมันเกี่ยวกับปลาผม
กูน่ะ โอ้ยมึงอยา
มัน
เกี่ยวกับเบ็ดรถ
ป้าคือมันก็ คนใส่อีกเลย
เงอ
เป็นน้ำคนนั่นพายเหืออีกได้
อืมปลาแหลก
โอเคกูนี่
อะไร
เฮ็ดปลาแหลก ปิ้งอบโพนโลดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องใส่ขี้ หิวข้าวเลยนี่สินึ่งข้าวก่อน
เออเขาจะไปหาแมลง
นึ่งข้าวปิ้งปลากินก่อนพี่น้อง
บุอึด
แต่ว่า
นึ่งแหล่แล้วได้ปลา
มันแม่นคือชื่อเราเหรอเบิดอะไรนี่
อ้าว
เบิดอะไรเรา
อยากกินเป็กอีกเลย
ให้มึงรีบปีกว่าเด้มึงเต็มขวดแม่มึงพันหนึ่งเบิด
เฮ้ย มันเห็นเป็ดมันอยู่กว่าเล่มาเดียว
มึงเล่เฮ็ดบาทเดียวบ่
เออ ที่พัน
ปีก
เอาปลาขึ้นไปไหว้ก่อนถาปลาเมื่อก่อนเจ้านะ
หน้านี่ปะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
มาเช็คกูจะเมื่อเฮือนก่อน
พอ
เอาน้ำมันตู้อีก
ปิ้งไม่หีบหนึ่ง
เนี่ยบริษัทเงินมา
เออเวลามันซื้อออกไป
ไม่ยากแล้ว
ตัวมันตายลุงแหล่เอาหายพี่น้อง
ดู นี่
ตัวมันตาย ลุงแหล่เอาหายนะชาวจิ้วเลือกพี่น้องจ้า ปลาลงต้อนลุงแหล่ชาวจิ้วน่ะบ่มีต้อนมีหลี
อันนี้มีของเล่นเฮา
มาที่ทายแม่ที่ทายน้องต้องเหลย ชาวจิ้วซื้อเลือกแล้วก็เห็ดปลาแดกพี่น้องเพราะว่ามันตายปลาเพิ่นมันตายเห็ดปลาแดก ปลาแดกปลาเค็งนี่แต่ปลาเค็งไอ้ก้อยเนาะใหม่เนาะ
อืม
ปลาเค็งแบบว่าปลาเค็งบ่ใหญ่อะพี่น้องปลาเค็งน้อย สจิ้วก็เลยสิเลือกเห็ดปลาแดก ขอบใจเด้อลุงแหละเอาปลามาให้เด้อจ้า ปลาลงตอนลงดีพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับนี่จะจิ้วกะของในมือบางกล่องอยู่
แม่ แม่จิ๋ว บ่บาง
บางตี บางบะ
บ่
แม่น ลงไป โอเคพี่น้องเอ้ยสจิ้วเลือกปลาก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะสจิ้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สจิ้วเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องจ้าสบายดี ปิดเลยนะ